รู้จังไร แปด เรื่องจริงของซิลเวีย จากเรื่องโคโนซึบะครับคำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาโคโนซึบะภาค The Movie นะครับ เพราะว่าเธอโผล่มาในภาคนี้เยอะที่สุดสำหรับใครที่ไม่พร้อมคอนเทนต์ spoil นะครับก็ข้ามคอนเทนต์นี้ไปก่อนและสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ข้อมูลส่วนตัว ซิลเวียเป็นลูกครึ่งมนุษย์และสิ่งมีชีวิตหลายๆอย่าง หรือเรียกอีกอย่างว่าคิเมล่าเกิดเมื่อไหร่ไม่ทราบ อายุไม่ทราบ แต่ก็น่าจะยืนยาว เพราะว่าพลังเวทของเธอที่สูง และก็เป็นคิเมล่าครับ ส่วนสูงก็ไม่ทราบแน่ชัด แต่ก็น่าจะสูงพอๆกับเบลเดียครับ เพราะว่าคาซึมะเนี่ยสามารถเอาหัวไปซุกหน้าอกของเธอได้ แบบว่าซุกแบบห้อยตองแต่งอะนะ เธอมีเพศที่ไม่ชัดเจนครับแต่ระบุว่าเธอเนี่ยเคยคุ้นเคยกับร่างกายผู้ชายมาก่อน แต่ตอนนี้เธอนี่ก็เป็นผู้หญิง แต่ก็ยังมีแท่งชายชาตรีอยู่ตรงหว่างขาครับไอ้ไอ้อันที่เป็นแท่งหลังข่อย มันบ่แมนมันบอ <laughs> คิดว่าจังไดล่ะ ความสามารถดูดซับที่ไม่ธรรมดา เนื่องจากว่าซิลเวียเนี่ยเกิดมาเป็นคิเมราครับ นั่นทำให้เธอสามารถดูดซับสิ่งต่างๆที่เธอต้องการ และกระดัดแปลงร่างกายได้ด้วยครับ และสิ่งเหล่านั้นที่ดูดซับเข้ามา ก็จะสามารถมอบทักษะและก็พลังให้เธอได้ นั่นทำให้เธอแข็งแกร่งมากๆ เช่นตอนรวมร่างกับอาวุธสังหารจอมเวทเนี่ย ขนาดจอมเวทเผ่าโคมาก็ยังหาวิธีเปิดการใช้งานไม่ได้ แต่เธอเนี่ยหลอมรวมกับมันและก็ใช้ได้เลยครับ และในตอนที่ซิลเวียโดนเร็วกันยิงตายครั้งแรก เราก็จะได้เห็นความเทพของพลังดูดซับของเธออีกครับ เพราะว่าเธอเนี่ยตอนจะถูกดึงไปสู่ปรโลก ก็โดนเบลเดือกับฮันเนี่ยลากตัวลงไปในแม่น้ำแห่งความตายครับ แต่ด้วยความต้องการจะมีชีวิตต่อ เธอก็สามารถฟื้นความตายครั้งแรกของเธอพร้อมกับดูดกลืนวิญญาณของแม่ทัพทั้งสองที่มีจุดเด่นด้านพลังป้องกันและการฟื้นตัวครับ จนรอดกลับมาได้ในฐานะคิเมราที่รวมร่างกับแม่ทัพปีศาจสุดโหดนี่แหละครับทำไมพลังดูดซับของเธอเนี่ยมันถึงโกงและก็ไม่ธรรมดา โหยหาความรัก ตัวของซิเวียเนี่ยเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าน่าสงสารครับ เนื่องจากว่าเธอมีส่วนหนึ่งเป็นมนุษย์และอีกส่วนเป็นปีศาจ มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยไม่ได้รับความรักและก็การยอมรับจากใครๆครับ และเมื่อเธอก้าวขึ้นมากลายเป็นแม่ทัพปีศาจ เธอก็เอาใจใส่ลูกน้องเป็นพิเศษ เพื่อทดแทนสิ่งที่เธอนั้นขาดหายไป นั่นทำให้ลูกน้องเคารพและก็รักเธอมากๆครับ แต่ถึงกระนั้นเธอก็ไม่ได้รู้สึกถึงความรักที่เธอใฝ่หาเพราะนั่นเนี่ยก็แค่ความรู้สึกของคนทั่วไปก็แค่นั้น ไม่ใช่ในรูปแบบคนรัก นั่นทำให้เธอพยายามเสียเหลือเกิน ที่จะประสานล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับคนที่เธอรัก และนั่นมันก็ทำให้เธอเดินทางมาสู่จุดจบที่น่าสงสาร เพราะความรักทำให้เธอต้องตายในภาค The Movie นั่นเองครับ เป้าหมายของซิลเวีย ในอนิเมะภาค The Movie เนี่ยเราคงเห็นมาแล้วครับว่าซิลเวียเนี่ยเดินทางมายังหมู่บ้านโคมาเพื่อค้นหาไอเทมเวทมนต์อย่างเมดคิลเลอร์หรืออาวุธสังหารจอมเวทแต่จริงๆเนี่ยใน web novel เธอมาที่หมู่บ้านเผ่าโคมาเพื่อกวาดล้างพวกเขาต่างหากครับไม่เกี่ยวกับอาวุธสังหารจอมเวทเลยเพราะเธอเกลียดเผ่าโคมาและกลัวต่อพลังเวทที่มหาศาลของพวกเขาแถมยังมีข้อมูลออกมาอีกครับว่าเธอเนี่ยโดนทำร้ายจากเผ่าโคมาเอาจริงๆเผ่าโคมาก็เกลียดปีศาจสุดๆครับก็ไม่แปลกที่แบบเผ่าปีศาจที่มาปุ๊บก็จะมีแผลใจกับเผ่าโคมาตลอดและด้วยพลังเวทที่มหาศาลของเผ่าโคมาพลังเหล่านี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อแผนการยึดครองโลกของจอมมารก็ได้เธอก็เลยเดินทางมาที่นี่เพื่อกวาดล้างพวกเขา และเนื่องจากว่าเธอเนี่ยเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจจากการเป็นคีเมล่ามันก็ทำให้เธอเนี่ยแอบมีความฝันอย่างหนึ่ง ที่อยากจะให้มนุษย์กับปีศาจนั้นอยู่ร่วมกันได้เพราะเธอจะได้ถูกยอมรับจากทั้งสองฝ่าย แต่การกระทำของเธอนั้นกลับตรงกันข้ามครับเพราะว่าเธอได้ใช้ความรุนแรง นั่นก็เลยทำให้เป้าหมายของเธอเนี่ยเริ่มบิดเบี้ยวไป ความสัมพันธ์กับคาซึมะ ตอนแรกซิเวียก็ไม่ได้สนใจตัวคาซึมะเลยครับ คิดว่าก็แค่นักผจญภัยธรรมดาธรรมดาเฉยๆ ตอนแรกก็โดนคาซึมะหลอกครับว่าเป็นมิตสึรุกิเธอก็กลัวเขามากๆ แต่พอรู้ความจริงในแกแบบเฉยๆกับมันมากๆครับ ไม่ได้สนใจอะไร แต่ว่าในตอนที่คาซึมะแสดงออกถึงความหลงไหลในตัวของเธอเนี่ย มันก็ทำให้เธอเนี่ยเกิดสนใจเขาขึ้นมา แต่ว่าเธอก็แอบรู้สึกผิดหวังนิดๆ หลังจากที่คาซึมะรู้ถึงเพศที่กำกวมของเธอ แต่แล้วเธอก็เกิดตกหลุมรักเขาขึ้นมาครับในตอนที่เธอนั้นสูญเสียลูกน้อง และตระหนักได้ถึงความรักที่ขาดหายไป คาซึมะก็ได้เข้ามาโปรยคำหวานใส่ ก่อนที่จะหลอกล่อเธอไปสู่ความตายครั้งที่สองซึ่งถึงแม้ว่าซิลเวียจะตายไป แต่เหตุการณ์ตุงในครั้งนั้น มันก็ยังคงหลอกหลอนคาซึมะมาจนถึงทุกวันนี้เกิดแบบว่าก็ช่วงแรกของซีซั่นสามอ่ะคาซึมะนึกถึงแต่ซิลเวียตลอดเลย นึกถึงในเชิงที่ว่ากูจะตุยโตดมึงอะไรแบบนี้นี่แหละ พลังต้านทานเวทที่สูงที่สุดในหมู่แม่ทัพปีศาจ แม่ทัพปีศาจแต่ละคนในเรื่องโคโนซึบะนะครับ ทุกคนเนี่ยต่างมีจุดเด่นเป็นของตัวเอง เช่นตัวของฮันเนี่ยตัวของศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีเขาด้วยการโจมตีกายภาพได้ เบลเดียมีความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายที่รวดเร็ว และสามารถใช้พลังเวทคำสาปได้ วานิวมองเห็นอนาคตแล้วก็เป็นอมตะ และก็เวทคำสาปด้วยครับ ซึ่งตัวของซิลเวียเองเนี่ยเนื่องจากว่าเธอได้เป็นคิเมราและมีความสามารถในการดูดซับสิ่งต่างๆ และหนึ่งในสิ่งที่เธอได้รับมาก็คือ พลังป้องกันเวทมนต์และก็พลังป้องกันกายภาพที่สูงมากๆแต่ถึงแม้พลังป้องกันจะสูงสักแค่ไหน ในตอนที่เธอถูกเรียกมาสู้กับวิส ตอนวิสบุกปราสาทจอมมารซิลเวียเนี่ยกลับโดนวิสเล่นงาน โดยใช้เดนทรัสจนหมดสภาพไป และจากความสามารถในการดูดซับนี่แหละครับที่เป็นจุดเด่นของเธอ มันก็ทำให้เธอนั้นต้องพ่ายแพ้กับเผ่าโคมะในภาค The Movie และต่อให้พลังป้องกันเวทมนต์และกายภาพ ที่เป็นจุดเด่นของเธออีกอย่างหนึ่งเนี่ยสูงแค่ไหน ถ้าหากว่าดูดซับบางสิ่งบางอย่างที่ลดพลังป้องกันเวทละก็ด้วยกรเวทมหาศาลของเผ่าโคมะขนาดนี้ก็คงไม่เหลืออะไรครับสิ่งสิ่งที่ลดพลังป้องกันของเธอก็คือคาซึมะกับไอเทมร้านยาจกของวิชนิดหน่อย ความสัมพันธ์กับจอมมาร ความสัมพันธ์ระหว่างจอมมารและก็แม่ทัพปีศาจแต่ละคนเนี่ยถือได้ว่าย่ำแย่มากๆครับหนึ่งในนั้นก็คือความรักจากซิลเวีย เพราะอย่างที่เรารู้ครับว่าซิลเวียเนี่ยหากรักใครแล้วก็อยากจะรวมร่างกับคนคนนั้น จอมมารเนี่ยก็เกือบจะเอาตัวเองไม่รอดครับ และต้องหาทางปฏิเสธเธอหลายครั้ง จนต้องเอาเรื่องนี้ไปปวดหัวเลยทีเดียวซิลเวียในแค่แบบมึงจะพลาดนะมึงท่านจอมมารข้าจ้องจะเล่นท่านอยู่ จุดจบที่น่าอนาถของซิลเวีย อย่างที่เรารู้ครับว่าในภาค The Movie เนี่ยความตายของซิลเวียเนี่ยเกิดจากความร่วมมือระหว่างปาร์ตี้ของคาซึมะเผ่าโคมะและก็ร้านของวิสที่รวมพลังกันระเบิดซิลเวียเป็นจุนโดยมีคาซึมะเป็นเหยื่อล่อเป้า ซึ่งก็ล่อเป้าจริงๆซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นคาซึมะกับซิลเวียเนี่ยก็แบบไม่รอดทั้งคู่ครับ แต่ถ้าหากเป็น web novel ซิลเวียเนี่ยจะรอดครับจาก buff พลังป้องกัน แต่ว่าเธอเนี่ยดันถูกเผ่าโคมะจับไปทดลอง และก็แยกร่างกายสิ่งมีชีวิตอื่นๆออกไปให้หมดก่อนที่จะ teleport เธอไปยังหมู่บ้านเผ่าออกซึ่งก็ไม่ใช่ออกธรรมดาอย่างที่เรารู้ครับ ใครที่ดู The Movie ตอนแรกๆมา ก็จะรู้ว่าออกพวกนี้เนี่ยเป็นออกเพศเมียล้วนเลยครับเพราะว่าออกเพศผู้ตายห่าหมดแล้วเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมีความต้องการทางเพศโคตรสูงก็น่าจะรู้นะครับว่าซิลเวียเนี่ยจะมีชะตากรรมยังไงโดนจับปี้จนตายทุกคนโคตรน่าสงสารเลยทำไมต้องแกล้งตัวละครนี้ขนาดนี้ด้วยวะเนี่ยแต่ถ้าเป็นมังงะเนี่ยเธอจะโดนเร็วกันยิงแค่เดียวแล้วก็จบไปเลยครับตัวขาดครึ่งเป็นอาจารย์โกโจ และนี่ก็คือแปดเรื่องจริงของซิลเวียก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไปได้แต่ถ้าหากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ